สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อช่วงเช้าเรามองพี่มองนะฮะว่าตลาดมันน่าจะลงช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ฮะ
ลงแบบนี้มันดีไหม
ไม่พอฮะ
เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ย จะไปถึงไหนพี่
มันจะไม่ใช่ท่าจบ
อ๋อตรงนี้ไม่จบอีก มันยังไงคะตรงนี้
ไม่จบฮะจบไม่ได้ฮะ แบบนี้มันท่าลงต่อ
แบบนี้ถ้าลงต้องต้องรออีกอ่ะ
ใช่ มันเป็น black candlestick แค่นั้นเองนะฮะ
Black candlestick
black candlestick มันก็ต่อต่อจาก black candlestick มา มันก็เป็น black candlestick ไปเรื่อยๆ มันก็เป็นท่าลงต่อลงต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
แท่งดำแท่งดำอ่ะ อ๋อ
มันต้องเป็น Marubozu นะฮะ
อ๋อ
ผมยกตัวอย่างหรือว่าเป็นแท่งกลับตัว ยกตัวอย่างนะครับพรุ่งนี้ลงไปหนึ่งสองสี่หกนะฮะ ขึ้นมาปิดหนึ่งสองเจ็ดสี่แบบเนี้ยท่ากลับตัว
หนึ่งสองสี่หกขึ้นมาที่หนึ่งสอง
เจ็ดสี่ปิดตอนท้ายนะฮะอันนี้ท่ากลับตัวนะ
เจ็ดสี่ ตัวเลขที่จะสวยนะคะคุณผู้ชมจำสองข้างไว้ข้างลงกับข้างบนนะคะข้างล่างกับข้างบน
ใช่
หนึ่งสองสี่หกกับหนึ่งสองเจ็ดสี่มันถึงจะเป็น
ไม่ก็เปิดมาแล้วก็ลงไปพันสองเลยเป็นอยู่แถวนั้นอ่ะอันนั้นเป็นท่าซื้อนะฮะแล้ววันรุ่งขึ้นถึงจะทำท่ากลับตัวนะฮะ
อืม อืม อันนี้มันยังสู้ๆกักๆกันอยู่ใช่ไหมฮะ
เออมันเอาลงอ่ะมันคือมันยืนขายฮะ มันก็ขายมันไปเรื่อยขายไปเรื่อยขายวนตัวขายไปเรื่อยเห็นไหมฮะ
โอ้ ค่ะค่ะตอนนี้สื่อสารลงหนัก
มันมันยังขายอยู่อะ มันยังขายขายมันยังไม่ถึงขนาดที่ว่าเอาลงไปซื้อกลับไง คือมันยังขายอยู่
อืม อืมอืมอืม
นะครับ
ตั้งตั้งบิดมาโดนแน่เลยตั้ง
ตั้งมาแล้วก็ขาย
เอ่อ
ขายขายตลอดเนี่ย
เอ่อใครตั้ง
ขายแล้วกลายเป็นว่าเซ็ตห้าสิบลงน้อยกว่าลงน้อยกว่าเซ็ตนะ
แข็งแข็งเซ็ตห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
กลายเป็นเซ็ตนะลงเยอะนะกลายบอกให้ฝรั่งขายหุ้นแต่กลายเป็นเซ็ตลงคือเกินเซ็ตห้าสิบมาลงคือคนไทยขายกันเอง
ค่ะ อ๋อ
นะครับฝรั่งไม่ได้ขายนะฮะ
อ๋อ
ฝรั่งเลิกขายแล้ว
อืมเบาบางลงใช่ไหมฮะ
ใช่กลายเป็นเซ็ตห้าสิบไม่ลงกลายเป็นเรามามาขายกันเองคือหุ้นเจ้าทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้มันเป็นบทเรียนนะคุณม่อน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็ต้องนึกถึงบุญคุณของปตทปตทสผนะฮะ
ค่ะ
เราอาจจะซื้อมันมาเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยแล้วเราก็ไม่ได้กำไรกับมันนะ
ค่ะ เออมันอยู่กับที่
อาจจะขาดทุนสักห้าเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
แต่เงินเรายังอยู่เยอะนะ
เออถ้าเทียบ
แต่ถ้าเราไปเล่นหุ้นตัวเล็กตัวกลางที่เยอะๆกันนะ
ค่ะ
ตอนนี้ตังค์เราหมดแล้วนะ หายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์หายไปเยอะเลยนะ
อืม ค่ะ
ก็เป็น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 บทเรียนของตลาดหุ้นที่เราได้เรียนมารอบหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเล่นไม่เป็นนะฮะ อยู่ในหุ้นพื้นฐานนะอยู่ใน Big Cap
ค่ะ
เราตัดสินใจช้าเราอย่าไปเล่นหุ้นที่เขาเล่นกันเลยเพราะว่าเรา stop loss ไม่เป็น
ค่ะ
มันไม่รู้จะทำยังไงนะเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันแก้ปัญหาไม่ถูกนะฮะหุ้นแต่ละตัวมันลงมาแบบมันเอาตายนะ
ค่ะ อืม
บางตัวลงมาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ที เอฟ เอส เนี่ยติดกัน สามบาทแปดสิบ นะฮะ
ค่ะ
ลงมาเหลือไม่กี่ตังค์เนี่ย
อืมอืม
ต้องระมัดระวังในตลาดหุ้นนะครับตัวที่จะทำให้เราเสียหายมากที่สุดก็คือหุ้นที่เราซื้อนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
คือพื้นฐานของหุ้นที่เราซื้อนั่นแหละถ้ามันไม่มีประเภทของมันเป็นหุ้นปั่นหุ้นเก็งกำไรแล้วเราไม่รู้อะแล้วเราก็ไปเล่นกับมันเราก็แค่อยากได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีอะไรที่ที่เสียเลยนะครับคือเราได้ประสบการณ์
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าถ้าทุกคนเรียนรู้ประสบการณ์พวกนี้มากๆอ่ะตลาดมันจะพัฒนา
อืม
เพราะฉะนั้นใครจะมาปั่นหุ้นนะครับเราเรารู้แล้วว่าทางการเขาไม่ควบคุมเราหรอกเขาไม่ช่วยเราหรอกใช่ไหม
อืม
เราต้องช่วยตัวเองใครจะปั่นหุ้นเขาก็จะไปจับได้อีกห้าปีนะฮะเขาไม่ได้คือเรานะ ก็จับไปก็ไม่รู้ว่ามันได้ประโยชน์อะไรนะฮะแต่ตอนปั่นก็ปล่อยให้ปั่นกันทำนองนี้นะครับ แล้วก็ เขาไม่ได้ช่วยเรานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยตัวเราเองแล้วว่า
ค่ะ
เราต้องลงทุน
ค่ะ
นะครับถ้าเรายัง เราไม่อย่าอย่าไปคิดว่าทางการเขาจะมาช่วยดูหุ้นปั่นให้เราว่าหุ้นตัวนี้มันไม่ปั่นหรอกปั่นไปเสียหายเลยนะครับหรือหุ้นจงหุ้นจองเขาไม่มาดูให้เราหรอกนะฮะ
ค่ะ อืม
มันพิสูจน์แล้วครับว่าเราต้องช่วยตัวเองเพราะนั้นเราก็ต้องต้องมีความรู้เองเข้ามาในตลาดต้องต้องเหมือนตัวคนเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครช่วยเราไม่ต้องไปร้องให้ใครช่วยเลยนะฮะ
ค่ะ
ต้องลงทุนผมสรุป
ค่ะ
นะครับ
แล้วเอ่อในส่วนของเอ่อกลยุทธ์นะคะพี่นิพนธ์ที่ตลาดมันถอยพี่พูดถึง
คือมันขายไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมคือเราเราเราพูดง่ายๆว่าไอ้คนที่ติดหุ้นตัวเล็กมาเนี่ยมันจะขายยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องทนไปแล้วเดี๋ยวพอหุ้นพวกนี้จริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์ของการขึ้นนะครับได้ขึ้นห้ามันก็จะขึ้นได้เยอะ
ค่ะ
ขึ้นได้เยอะกว่าหุ้นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าขึ้นเท่าไหร่เราไม่รู้แล้วขึ้นไปแล้วเราขายหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาของเราอีกนะครับ
ค่ะ
คราวนี้หุ้นพื้นฐานเนี่ยเรารอซื้อนะครับเราคิดว่าในบริเวณแถวๆที่หลุดพันสองร้อย ผมเราเรายังดูราคาปิดเป็นหนึ่งสองเจ็ดสี่อยู่นะครับแต่ราคาข้างล่างเนี่ยเราไม่ทราบว่ามันจะลงไปเท่าไหร่นะครับ เรายังไม่เห็นท่าจบมันมันอาจจะลงไปหนึ่งสองสี่หกที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับแล้วขึ้นมาปิดหนึ่งสองเจ็ดสี่ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นรูปกลับตัวนะฮะอันนี้เราก็ซื้อเข้าไปเลยพวกนี้นะฮะ
อืม อืม ค่ะคุณ
ก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับส่วนฟิวเจอร์ก็ประมาณสักแปดห้าศูนย์แล้วลงขึ้นมาปิดแปดหกสองอะไรเนี่ยก็เป็นท่ากลับตัวเพราะฉะนั้นคนที่
เป็นสัญญาณซื้อ
short ไว้ก็อย่าไปบ้า short นะฮะ
อืม
มันมีโอกาสที่จะ rebound กลับนะฮะ
อืม
คืนนี้ที่ลงมาเขาเรียก สาม สี่ นะฮะเพราะนั้นมันจะต้องกลับไปเป็น สี่ สี่ นะฮะ สี่ สี่ เนี่ยมันหยัด rebound ประมาณสักแปดสิบจุดนะครับ แล้วมันถึงจะลงแปดสิบถึงร้อยจุดแล้วมันก็จะลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อมาทำรูปแบบกลับตัวนะครับ ซึ่งมันก็ มันก็ใกล้เคียงกับที่เราคาดการณ์ว่ามันจะจบประมาณต้นเดือนกันยาถูกไหมครับ แต่มันลงมาทำ
ค่ะ
bottom แรกก่อนในสัปดาห์นี้แล้วก็ขึ้นไปนะฮะแล้วก็ลงมาทำ bottom ที่สองนะฮะ
อืม
ในเดือนกันยานะครับแล้วก็ค่อยจบนะครับ
อันนี้ยังไม่ถึงเดือนกันยายังไม่ bottom นะคะ
มีสอง bottom ครับคือหุ้นเนี่ยคุณเวลามันลงมาแล้วเนี่ยเขาเรียกครั้งแรกที่มันลงมามันจะทำสัญญาณกลับตัวก่อน แต่มันไม่ขึ้นไปเลยหรอกมันต้องลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำรูปแบบกลับตัวก็คือว่าไม่ทำ low นึกออกไหมฮะไม่ทำ low ของเขาก่อนนะครับหรือทำรูปแบบ head and shoulder bottom อะไรก็แล้วแต่นะฮะ มันต้องใช้เวลาประมาณสักประมาณสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ประมาณสักเดือนหนึ่ง
มาสักเดือนหนึ่งก็ถ้าเราคาดการณ์คร่าวๆว่า bottom มันอยู่แถวนี้นะฮะถ้า bottom อยู่แถวนี้ในในสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นน่ะ bottom ที่สองก็น่าจะอยู่ประมาณสักปลายเดือนกันยาถูกไหมครับแต่ช่วงต้นเดือนกันยาก็คือขึ้นถูกไหมครับ
อืมอืม
ขึ้นไปอ่ะขึ้นไปแล้วก็จะลงอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำรูปแบบกลับตัวนะฮะ
ค่ะ ต้นเดือนกันยาจะลงปรึ๊ดเลย
ใช่หรือว่าตรงนี้ลงมาแล้วอาจจะเป็น low ไปแล้วก็ได้เนี่ยถูกไหมฮะ
อ๋อค่ะ
ทำ low ไปแล้วก็ขึ้นไปแล้วอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็น head and shoulder ก็จะไม่ทำ low แล้ว ทำนองนี้นะครับ
อืมค่ะ
เราตามดูมันไปแล้วกันแต่เราเราไม่ต้องไปไปตื่นตระหนกขายหุ้นนะครับคือมันขายไม่ทันแล้วอะนะครับคราวนี้เราก็รอฟังรายการ
อืม ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ <chuckles>
Business Line and Life อะ
ว่าจะซื้อ
ว่าเราบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันต้องขายแล้วนะมันต้องออกจากตลาดไปก่อนแล้วนะหุ้นมันเป็นขาลงแล้วก็ขายไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้ก็มาถึงตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นเวลาที่รอซื้อ
ค่ะ
เราคิดง่ายๆว่าเราเราไปไล่ตะกุยแบงค์เทพกันนะ
อืม
เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
สามร้อยสองร้อยสามหก
อืมค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้พอพอมันลงมานะครับร้อยร้อยแปดสิบไม่กล้าซื้อ
ค่ะค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าเราซื้อถึงสองร้อยกว่าด้วยอารมณ์
เออ อ่าฮะ
แต่แต่แถวนี้มันซื้อด้วยเหตุผล
ค่ะ
นั้นต้องใช้เหตุผลในการซื้อหุ้นนะครับอย่าไปตื่นตระหนกแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าหุ้นมันจะไม่ลงลงไปเท่าไหร่เพราะผมก็ไม่รู้
ค่ะ
จนกว่ามันจะมีสัญญาณกลับตัวนะครับแนวรับที่ทุกแนวที่นักวิเคราะห์ให้มันไม่ถึงว่าให้รอซื้อที่แนวรับเมื่อมันมีสัญญาณกลับตัว คราวนี้เราดูหลายๆแบบแล้วกันนะครับจะได้จะได้เอาไปใช้ได้นะครับพวกนี้นะครับเปิดมาแล้วลงนะฮะเปิดมาไม่โดดลงนะครับแล้วลงไปนะครับลงไปที่หนึ่งสองสี่หกนะครับแล้ววิ่งกลับมาที่หนึ่งสองเจ็ดสี่นะครับปิดนะฮะแบบนี้ก็เป็นรูปแบบกลับตัวแบบหนึ่ง อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าพวกนี้กระโดดตุบลงไปเลยนะครับลบไปห้าสิบจุดนะครับหกสิบจุดแปดสิบจุดแล้วยืนอยู่นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นก็คือไม่ต่ำกว่าเดิมแล้วนะครับทำทำเป็นรูปแบบของฮารามิหรือคอสหรืออะไรหรือโดจิอะไรก็แล้วแต่นะครับวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็จะเป็นรูปสัญญาณกลับตัวก็ขึ้นไปเหมือนกัน มันจะต้องเกิดในเร็วๆนี้นะครับ เพราะถ้ามันไม่เกิดนะคุณพ่อนะครับมันก็เหมือนที่เขาพูดกันว่าจะไปพันหนึ่งนะฮะเพราะกฎของกฎของ Elliott Wave Theory บอกว่าห้ามปิดหลุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า หุ้นยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ถ้าปิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับจะเป็นขาขึ้นนะฮะ มันบอกแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ อันนี้คือประสบการณ์หรือว่าพี่ดูทางด้านเทคนิค
อันนี้เป็นเทคนิคเลยฮะ
ค่ะ
เทคนิคไม่ผิดเลยแต่ใดถ้าเซ็ตยังไม่ปิดต่ำกว่าพันหนึ่งร้อยห้าเนี่ยเซ็ตยังเป็นขาขึ้นยังมีขึ้นห้าอยู่นะฮะ มาบอกแบบนั้นนะครับ
คือเราเรารู้ระยะจากเทคนิคที่ว่านะคะทำให้เรากล้าที่จะ
ใช่แต่มันไม่ได้บอกไปมันจะลงไปที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับมันบอกมันห้ามหลุด ห้ามปิดหลุดนะฮะ ไม่ได้บอกว่าจะลงไปหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับเดี๋ยวจะตกใจกันนะครับไม่ใช่นะครับมันบอกว่าถ้าลงไปก็ได้สมมติว่ามีอะไรร้ายสุดเนี่ยก็อย่าร้ายถึงขนาดปิดต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นซึ่งยังสามารถทำนิวไฮได้อยู่นะครับแต่ถ้าปิดต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะครับโอกาสทำนิวไฮไม่มีละ นะครับ
นี่คือสัญญาณทางเทคนิคที่คนพูดถึง
เป็นเรื่องของ Elliott Wave Theory นะครับแต่ถ้าเป็นเป็นทฤษฎีดาวเนี่ยมันก็มันก็บอกว่าไอ้ตรงแถวๆนั่นแหละไอ้ อ่าผมดูนิดนึงนะครับถ้าทฤษฎีดาวบอกว่าห้ามห้ามทำอะไรนะฮะมันมีหลายทฤษฎีนะครับทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะ
อ่า ถึงแถว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ก็บอกว่าพอหลุดได้นะไม่ได้เป็นไรนะฮะห้ามหลุดนะไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ตัวเลขที่ก็ก็ที่ที่เดียวกันนะฮะ ทฤษฎีดาวก็บอกว่าห้ามปิดต่ำกว่าพันหนึ่งนะฮะ ก็ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าลงมาถึงพันหนึ่งอ่ะการขึ้นใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของไซด์เวย์ออกข้างที่ใหญ่มากนานเป็นปีแล้วถึงจะขึ้นทำนิวไฮ นะครับมันบอกแบบนั้นนะฮะ
ดู นะคะว่าตลาดหุ้นไทยจะเป็นไซด์เวย์หรือว่า
ใช่
จะเป็น V shape นะคะ
ใช่
หล่นแล้วก็เด้งนะคะ
เพราะนั้นในพันสองพันหนึ่งเนี่ยคนที่ติดพันหกมันไม่มีความแตกต่างแล้ว นะครับมันคือมันติดแล้วนะฮะแต่คนที่จะซื้อเนี่ยนะฮะก็ต้องดูว่าตรงไหนนะฮะ
ก็ถือไป
คือแถบแถบสีเขียวมันอยู่ในกรอบของนะครับพวกนี้นะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองหกสอง หนึ่งสองเจ็ดสอง หนึ่งสองแปดสองนะครับแล้วหลังจากตัวนั้นมันก็ มันก็จะเป็นพันสองร้อย พันสองร้อยยี่สิบนะฮะแล้วก็มันจะลงมาพันหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้านะฮะ มันจะเป็นตรงนั้นเลยนะฮะ
สำหรับท่านที่มองกราฟมองอะไรไม่ถูกมองไม่เป็น ทุกท่านจดตัวเลขที่พี่นิพนธ์พูดถึงนะคะ
ครับ ผมต้องเรียนยืนยันว่าผมไม่ได้บอกมันจะลงไปพันหนึ่งเดี๋ยวเอาไปโพสต์กันในพันทิปอีกว่ามันจะลงพันหนึ่งมันไม่ใช่นะครับ
ท่านจะได้รู้ระยะ ค่ะ เออ ค่ะ
คุณต้องเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดว่าเรากำลังหาจังหวะซื้อหุ้นนะ
คือเทคนิคที่พูดถึง ค่ะ
ไม่ใช่คุณแบบคุณไม่ได้คุณไม่ได้ทำพร้อมเรามันตั้งแต่พันหกร้อยสิบสี่ที่เราบอกว่าให้ขายขายล้างพอร์ตนะฮะ แล้วเพื่อเราจะลงมาซื้อตอนที่มันขึ้นซีใช่ไหมครับ คราวนี้พอคุณมาฟังตรงนี้บอกเอ้ยมันจะลงไปพันหนึ่งแล้วคุณไปขายหุ้นตรงนี้พอขายเสร็จแล้วปรากฏว่ามันไม่ลงไปมันลงแค่แค่พันสองอ่ะคุณก็มาโทษเราอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณไม่มีความรู้อ่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะคือฟังช้าๆระยะเป็นทุกระยะอย่าเอาคำที่เขาพูดต่อต่อฮะ
ใช่ ใช่ ไปย้อนเทปฟังดูตั้งแต่ต้นก็ได้ว่าเราก็เป็นคนเดียวที่บอกว่ามันจะหลุด
ไปดูข้อมูลย้อนหลังนะคุณผู้ชม
มันจะลงใช่ว่าเราหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสี่ต้องขายหุ้นแล้วล้างพอร์ตแล้วรอบนี้จะลงรอบใหญ่นะฮะ
ไปเปิดดูเทปในช่วงหนึ่งหกหนึ่งสี่กัน
ใช่ใช่เทปเรามีทุกวันนะครับ
ฮะ มีมีค่ะ
นะฮะเราจะมีตลอดนะครับพวกนั้นให้มันเป็นผมว่าเป็นการศึกษาดีกว่านะครับ
ฮะ
อ่าบางคนเข้าไปแล้วก็ไปไปคือโพสอะไรเนี่ยโพสอะไรนี่ผมไม่ว่านะครับเพราะว่ามีคนเข้าไปช่วยผมเต็มเลย
คอมเมนต์ ค่ะค่ะ
นะครับแต่คุณอาจจะไม่เจริญว่าไหมฮะ
<laughs> โอ้โห
เออไม่เจริญนะครับ
เอาค่ะแกของจริงเรื่องจริง
คือเราไม่เคยพูดอะไรที่มันไม่จริงอะนะฮะเราก็บอกความจริงไปว่ามันเป็นแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าผมพูดถึงว่าจะลงมาหนึ่งสองเจ็ดห้าก็มีคนไปโพสต์ว่าผมมันจะลงมา
อืม
ก็มันจะลงให้มันทำไงแล้วมันลงไหมล่ะ
นะ คุณผู้ชมค่ะพี่นิพนธ์ก็ก็ต้องบอกคุณผู้ชมต่อๆกันไปนิดหนึ่งนะฮะวิธีการฟังนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์บางท่านอ่ะฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดเสร็จแล้วมันจะเสียหาย
ใช่ นี่นี่ อ่าเขาบอกว่าผมบอกว่า
นะต้องฟังด้วยหูตัวเอง
วันจันทร์เนี่ยจาก circuit circuit break
ค่ะ
breaker ผมไม่ได้พูดอย่าง
เออไม่ฟังเองแต่เอาคำพูดไปโพสต์ต่ออ่ะ
เออใช่ ใช่แล้วคนอื่นเขาก็เขาก็เขาก็ไปว่าแบบนี้บอกว่าฟังไม่สับจับไปกระเดียด
เออ ฮะ
เออแต่เขาก็มีคนไปบอกอธิบาย
ต้องไปฟังในเทปของรายการ Business Line นี่แหละ
ให้เสร็จนะครับว่า พี่เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าถ้ามันจะจบเนี่ยนิสัยตลาดหุ้นไทยมันน่าจะ circuit
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาพูดแบบนั้นนะครับก็มีคนไปแก้ให้หมดนะฮะ
อืม อืมดีดี
ว่าคืออะไรคือทำให้คนอื่นเขาเข้าใจนะครับ
ค่ะ อ่าแต่คุณ
คือผมว่ามันจะเป็นผมเป็นนักวิเคราะห์ทุกคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าเขามีความรู้นะครับแต่ประสบการณ์เนี่ยมันระดับไหน
ค่ะ เออของพี่นิพนธ์นี่ยี่สิบสามสิบปีแล้ว
เอ่อผมเนี่ยมาตั้งแต่ราชาเงินทุนแล้วผมรู้จักนิสัยตลาดหุ้นไทยดีเนี่ยผมก็อาจจะพูดได้ตรงกว่าคนอื่น
<laughs> เนี่ยเนี่ยนะอยากได้คนอย่างนี้แหละมาพูดให้ฟัง
แต่แต่ผมไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้เก่งกว่านักวิเคราะห์รุ่นน้องรุ่นอะไรเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือถ้าเขาพูดตามหลักวิชาการเนี่ยมันจบ
อืมแต่ประสบการณ์ล่ะเติมไปยังไง
เออเขาก็จะต้องหาไปไงน้องพวกนั้นเขาก็ต้องเดินหาไป
อืม ค่ะ
ผมจะไปบอกเขาแล้วเขาพูดตามผมนะฮะคนอื่นเขาก็จับทางได้อันนี้พูดตามผมเขาก็ต้องพูดตามหลักแต่เขาพูดตามหลักวิชาการหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่เขาพูดตามหลักวิชาการมันก็คือจบถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
เราอะ เราอะต้องมีความรู้ไม่งั้นเราก็จะฟังแต่ละคนไม่รู้เรื่อง
อืม
อ่าผมว่าตลาดมันยังมันยังไม่จบหรอกนะฮะมันตอนนี้มันยังลงไม่จบมันยังไม่ใช่ท่าจบ
แต่ ยังไม่จบอีก ค่ะยังไม่จบ
ถ้ากลับตัวที่ดีที่สุดก็คือลงไปหนึ่งสองสี่หกแล้วขึ้นมาปิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งสองเจ็ดสี่แล้วมี rebound rebound ขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ทำต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แบบนี้ก็คือถือว่าการลงจบแล้วนะครับ เป็นรูปแบบที่ดีที่สุดนะครับ
อ่ะตามรายการไปอะรายการก็อยู่ไปเรื่อย
ใช่ผมผมคิดว่ารูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าในตัวของ indicator เนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ ที่พูดที่ผมพูดถึงนะ Super Oversold นะครับอชอบพูดผิดเป็น Overbought เนี่ยนะครับ มันลงมา ยี่สิบสี่จุดหกเจ็ด แล้วซึ่งผมบอกแล้วว่าอย่าไปซื้อที่สามสิบนะเพราะมันจะลงต่อถูกไหมครับเนื่องจากมันไปขึ้นสามสี่เนี่ยนะฮะมันเป็นมันจะทำ Super Oversold ซึ่งมันสามารถลงไปถึงสิบได้เลยนะ
ๆค่ะ
อ่าคราวนี้มันกำลังอยู่มันลงจากสามสิบลงมายี่สิบสี่แล้วนะครับมันจะลงต่อไปนะครับแล้ว แมค ดี หรือ Oscillator อะไรก็ยังไม่มีสัญญาณที่จะบอกว่ามันจะกลับตัวเลย มันยังลงต่อมันเป็นขาลงแบบเต็มรูปแบบนะฮะ แต่มันไม่ใช่เวลาขายหุ้นนะฮะขายหุ้นมันต้องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับตอนนี้มันเป็นเวลาคิดซื้อหุ้นนะครับ
อืมค่ะอ่ะ
อ่าฮะ
อ่ะปิดค่ะทองคำ
ส่วนทองคำก็ยังถือต่อนะครับ
ค่ะ
ยังดูหนึ่งสี่สองสี่นะครับแล้วก็จะได้สองเด้งถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
สองเด้งเพราะว่าเงินบาทมันอ่อนด้วย
ค่ะ
นะครับ อ่าก็ <laughs> มีมีมีไม่ให้ฝากอะไรถึงนักลงทุนเหรอ
อืมฝากอะไรฝากอะไร
ฝาก ฝากว่าขา short ก็อย่าไปวู่วาม
อ๋อแกยังไปช็อตทองนะทอง
เอออย่าไปวู่วามว่าเพราะว่าแปดห้าศูนย์กับแปดเจ็ดหกเนี่ยนะครับคุณไปวู่วาม short แบบว่าเอาเป็นเอาตายเนี่ยนะเดี๋ยวคุณจะติดข้างล่างนะ นะครับ
แปดห้าศูนย์แปดหกศูนย์อย่า short นะ
มันไม่ต้อง short แล้วแถวนี้ฮะแถวนี้มันต้องเด้ง short แล้วจบไปจบไปนะครับ
อืมเรามันเด้งคอย short นะฮะ
เด้ง short แล้วก็จบไปนะฮะ
อย่า follow ตาม
มันมันอย่างมากก็แปดห้าศูนย์ แปดสี่สี่มันไม่ลงไปต่ำกว่านั้นหรอกนะฮะ
อืม
มันเป็นตลาดหุ้นนะมันต้องมี rebound ก่อนนะฮะแล้วมัน rebound rebound ได้เจ็ดสิบจุดนะคุณมาติดแถวนี้
อืม อืม อือหือ
มัน rebound ขึ้นไปถึงเก้าร้อยสามสิบได้นะ
แกพูดแบบจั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 บพี่นิพนธ์เนี่ยจะดับจะดับ
ใช่ มันโดนหนักนะ
อืม
คืออย่ามา follow short แถวนี้นะครับเพราะเห็น
ค่ะค่ะ
short กันแบบเอาเป็นเอาตายเลย
อืมอืม
ลงแน่ลงแน่นะครับ
อ๋อฮะฮะ
กระแสข้างนอกก็จะลงไปเท่านู้นเท่านี้นะครับ
อืม
เซ็ตจะลงต่ำไปพันสองพันหนึ่งอะไรแบบพูดให้คนกลัวนะฮะซึ่งมันก็เกิดขึ้นทุกครั้งนะครับ
อืม
แล้วคนก็กลัวกันทุกครั้งไม่รู้จะกลัวทำไมนะ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะ
ก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะ
ฟิวเจอร์ต้องระวังนะครับเล่นจบในวันได้เล่นแต่ยังเป็นเด้ง short อยู่
ค่ะ
ยังไม่มีสัญญาณ long
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นเลยนะขณะนี้นะครับ
ค่ะ พี่นิพนธ์เห็นว่าวันเสาร์ที่เจ็ดกันยานะคะที่พี่พูดถึงนะคะ
ครับ
จะมีแถม sideway trade
อา sideway trade เป็นเป็นอะไรที่ยากมากเลย
รอบ sideway ค่ะ
นะครับซึ่งผมจะไปไปสอนให้ว่าพอสอนเสร็จแล้วคุณจะเล่นหรือไม่เล่นเรื่องของคุณ แต่ผมว่าเล่น short ใหญ่
ค่ะ
อย่างอย่างที่ที่เราพูดถึงเก้าสี่ศูนย์นะครับ
ค่ะ
วันนั้นเปิดมานะครับก็ short ไปนะครับเก้าสามเจ็ดแล้วก็ยังถืออยู่ฮะ
อืม อืมอืม
แล้วมันกี่จุดฮะ
อืม ก็หลายจุดเนาะ
เอาสามเจ็ดตรงนี้มาเจ็ดหกมันก็หกสิบจุด
โอ้โห ใครใครได้กับพี่นิพนธ์วันนั้นอ่ะ
ตัวมันเยอะไหมครับมันก็เยอะก็แค่หกสิบจุดก็หกหมื่นก็ได้ค่าเรียนต้องไม่รู้กี่คนแล้ว
อืม
ทำหรือเปล่าล่ะหรือว่าเป็นเทรดแบบ sideway อยู่ พอมันมันเด้งขึ้นมาหน่อยก็อ่ะออกแล้วแล้วพอจะ short ก็ short ต่ำลงไปเรื่อยอย่างนี้มันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าหลุดนั้นผมคิดว่าการหลุดแปดเก้าสี่ศูนย์นะครับเป็น short ใหญ่ short สุดท้ายนะฮะ short นั้นเนี่ย short มาเต็มๆเลยร้อยสัญญาสองร้อยสัญญาแล้วก็พอละปีนี้นะฮะแถวนี้ก็ปิดได้เลยนะครับปิดเลย
นี่ไงอ่ะ
พอแล้วนะครับ
ใครสนใจกับพี่นิพนธ์
เนี่ย future เล่น short ใหญ่เล่นแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็
รีบ รีบจองเลยนะ
แล้วก็จบ
เพราะสิ่งที่พี่นิพนธ์สอนในวันนั้นก็สอนแบบเล่าสู่ให้ฟังประสบการณ์
ถ้าสอนแบบนี้แล้วก็บอกให้ทำแบบนี้เขาทำ short ใหญ่ไปนะครับ
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำได้ก็ได้ทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้อะ
อืมมันไม่ได้เป๊ะ
คนทำได้มันก็ได้บางคนพอ short ลงมาเก้าสี่ศูนย์อ่ะพอมาเก้าร้อยปิดเก้าร้อยปิดพอเด้งขึ้นไปเอากลัวไป long อีก
อืม
นะครับไม่ยอมถือมาถึงตรงนี้นะฮะ
อืม
ก็ถือมาถึงจุดหนึ่งที่เราพอใจเราก็
ค่ะ
ปิดไปนะครับประมาณห้าหกสิบจุดน่ะพอแล้วนะฮะ
ไอ้ไอ้ทริคตรงนี้ใช่ไหมคะ ทริคตรงนี้ใช่ไหมคะที่จะให้ตามตรงนี้
ใช่ครับ
อืม ช็อตใหญ่ๆสักห้าหกสิบจุดก็พอแล้วภายในปีหนึ่งห้าสัญญา
ไอ้นั่น short ใหญ่เนี่ยสอนอยู่แล้วแต่ short sideway เนี่ยเขาจะสอนว่าต้องทำยังไง
อ่ะได้ค่ะพี่
สอนว่าเนี่ย sideway อย่างนี้เมื่อเช้าทำไมเด้งไปตรงนี้ต้อง short ลงมาตรงนี้
อืมค่ะค่ะ
ปิด long ไปเด้งขึ้นไป
ค่ะ
short อีกถ้าคุณจะเล่น sideway
อ่ะ ได้ได้ค่ะ อ่ะ <laughs> ขอบคุณนะ
นะครับ หรือแต่ตอนนี้เล่น sideway ไม่ได้แล้วเพราะตลาดมีเทรนด์มันลงอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะโอ้เพลินเลย อ่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เพลิน